สวัสดีครับ วันนี้ผมWutJC บูรพาครับ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาดู แนวทางแต่งกิ่งทุเรียน มันก็ประมาณ 2 ปีนะส่วนนี้เขาไม่ได้แต่งเลยนี่ก็ผมก็คือเข้ามาช่วยเขาตรงนี้นะเขาช่วยเขาแต่งก็เป็นส่วนของน้องริวนะเขาก็ทำช่องรายการ เกี่ยวผีวะ <laughs> นี่ก็คือเขาอยู่กรุงเทพแล้วทีเนี้ยผมก็มาแต่งให้แล้วก็คือเป็นการแบบแต่งโหดเลย อันนี้บอกเลยว่าแต่งโหดมาก เพราะว่าไม่ได้แต่งอะไรเลย แล้วต้องมานั่งแบบแต่งหาทรงอ่ะ คือทุเรียนมันไม่เป็นทรง ทีนี้ผมต้องมาแต่งหาทรงให้ แล้วการแต่งอย่างเงี้ยบอกเลยว่ามันมี คำครหาแน่นอน เพราะว่ามันแต่งแบบน่าเกลียดแบบเฮ้ยต้องแต่งถึงขนาดนี้เลยเหรอต้องตัดขนาดนี้เลยเหรอถ้าเราไม่แต่งขนาดนี้ ทุเรียนมันจะไม่ได้ทรง เพราะอย่างเงี้ย เนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยผมตัดออกไปเลยนี่ฮะ ดูนะ แล้วก็มันจะอยู่โคนอย่างเงี้ยฮะมันจะมีกิ่งที่อยู่โคนอย่างเงี้ยผมต้องเอาออก เพราะว่า มันต่ำไปแล้วก็กิ่งมันจะใหญ่ จริงๆมันยังต้องตัดได้อีกนะชุดนี้แต่นี่ว่าเดี๋ยวรอ คือเราแต่งได้แค่นี้เพราะว่าถ้าแต่งมากเนี่ยเพราะต้นมันไม่เคยแต่ง มากเกินไป มันก็จะไม่มีใบสังเคราะห์แสง เดี๋ยวมันจะโทรมแต่หลังจากแต่งเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย ประมาณ 2-3 วันเดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้น้ำอัดเลย เดี๋ยวอันนี้ผมจะใช้ ตัว ทองล้นเข้ามากับตัว หนึ่งอินทรีย์ดินเข้ามาเสริมตัวนี้นะก็จะอัดเข้าไปเนี่ยพอทรงพอแต่งมาทรงมันจะก้างๆอย่างนี้เลยฮะ แต่ทรงก้างๆเนี่ยคือเราแต่ง เพื่อที่จะให้กิ่งชุดเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูกล้องนี้ อ่ะนี่ฮะ คือที่ผมแต่งขนาดนี้เลยเนี่ยนี่ริดออกหมดเลยนะแล้วก็กิ่งที่ขึ้นอย่างเงี้ย ผมก็ตัดออกแล้วให้มันเป็นกิ่งนี้เหมือนเราเลี้ยงกิ่งใหม่อย่างเงี้ยฮะ เพราะว่า เราต้องให้กิ่งพวกนี้ไว้ลูกแล้ว เนี่ยคือเราจัดช่วงจัดจังหวะให้เขาไปเลยนี่ฮะความห่างก็พอประมาณเพราะเดี๋ยวมันจะยืดขึ้นไปอีก ก็ คือเราต้องใช้แบบ อะไรอ่ะ คือมันต้องมองแบบเป็นศิลป์อะว่า ต้นนี้แต่งยังไง มันก็พูดยากนะว่าเราจะต้อง แต่ง มากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันหลายอย่าง <laughs> ผมก็บอกว่าอยู่อย่างเงี้ยแต่งซะเหลือแค่นี้ฮะ แต่จริงๆทุเรียนมันยังโตไม่อีกแต่ยอดผมยังไม่ตัดนะทุเรียนผมจะไม่ตัดยอด เพราะว่าการตัดยอดแล้วทำให้กิ่งใหญ่ อันนี้คือความเชื่อ แต่ความเป็นไปได้ ลองทำดูก็ได้ฮะทั้งสวนทำแล้วเราไม่ใส่ปุ๋ย กิ่งจะใหญ่ไหมแค่นั้นเองครับ ถึงเราไม่ตัดยอดแล้วเราใส่ปุ๋ยบำรุง แคลเซียมถึงกิ่งใหญ่เหมือนกันเพราะทุเรียนยังไงก็กิ่งใหญ่อยู่แล้ว แต่ทีนี้ เขาจะสูงได้ทรงกว่าแล้ว มันจะไปได้ดีกว่า ทรงมันจะไปได้ไว มันจะสูงจุดของสุดของมันอ่ะ 7-8 เมตร เต็มที่ทุเรียนจะสูงแค่นั้นแล้วจะไม่พุ่งแล้ว เดี๋ยวมันจะดิ่งลงล่างแล้ว ทีนี้ความสมบูรณ์ของมันจะอัดลงล่างแล้ว แต่ช่วงแรกอ่ะเขาต้องสร้างโครงสร้างขึ้นไป แต่เนี้ยการสร้างโครงสร้างของทุเรียนเนี่ยเราต้องช่วยเขา ถ้าเราไม่ช่วยเลยไม่แต่งเลยเนี่ย มันจะไปแบบ กิเลสเคขาของมันนะฮะ อย่างเงี้ยเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยมันจะแทงขึ้นไปแข่งขยอดเนี่ยชุดเนี้ยถ้าเราไม่แต่งชุดนี้นะที่มันแทงขึ้นไป45องศาหรือ30องศาเนี่ยมันจะไปบีบกิ่งบนอีกกิ่งบนมันก็จะหนีแหลมขึ้นไปหมดเลยอย่างเงี้ยเนี่ยผมตัดออกเพราะว่ามันหนีแหลมไปหมดเลย แต่พอเรามองโดยภาพรวมแล้วเนี่ยโครงสร้างของมันเนี่ย มันจะมีช่องไฟเยอะแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวพอ ทรงมันเริ่มใหญ่เริ่มกลางกิ่งมันก็จะห้อยทีนี้มันก็จะตกลงแล้ว แล้วมันจะเป็นท้องกิ่งทำให้ทุเรียนพวกนี้ เดี๋ยวมันก็จะเป็นที่ไว้ลูกได้ อันนี้เป็นแนวทางที่ผมทำแล้วก็เคยทำคลิปแต่งมาเยอะแล้ว แล้วก็แนะนำหลายๆส่วนให้แต่งประมาณนี้ แต่ถ้าเราไม่แต่งเลย มันเดี๋ยวผมให้ดูต้นที่ยังไม่แต่งนะฮะ อันนี้เพิ่งแต่งไป แต่พอแต่งแล้วมันจะโป่งจะมีช่องไฟแล้ว นะฮะ เนี่ยอย่างนี้มันจะเป็นสองยอดเลยพอไม่แต่งเนี่ย นะ แล้วเนี่ยผมตัดกิ่งอย่างนี้ไปเลยแล้วเรื่องไอ้ ท็อปเทิร์ฟไม่ต้องไปซีเรียสมันนะไม่มีปัญหาเดี๋ยวมันจะรัดของมันเอง ตัดออกเป็นทั้งต้นอย่างนี้เลยอย่างนี้ฮะถ้าไม่ตัดอย่างนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเป็นสองง่ามขึ้นไป แต่อันเนี้ยเราต้องตัดเพราะว่าทุเรียน2 ปีเขาไม่ได้ทำเลยเราก็ต้องมาทำหาทรงก่อนจัดทรงก่อนแล้วเดี๋ยวพอเขาเริ่มใหญ่ค่อยแต่งอีกทีนึงมันจะเป็นช่วงอย่างเงี้ยถามว่าเราก้าวถึงนะฮะปีนขึ้นไปกิ่งนี้ก็ถึงแล้วเดี๋ยวพอมันใหญ่อะกิ่งมันจะใหญ่แล้วเดี๋ยวอีกขึ้นไปช่วงนึง แล้วค่อยไปแต่งข้างบนอีกทีนึงก็เป็นแนวทาง ได้นะฮะ ส่วนนี้ผมก็เลยมารีวิวตอนแรกที่ว่าเดี๋ยวอีก3 เดือนมาดูนะฮะเขาก็เริ่มดีขึ้น เนี่ยที่เป็นไม้กวาดเป็นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอาการหนักเลยอันนี้นะบางทีจะเป็นที่หัวน้ำไม่ถึงด้วยเพราะว่า เขาให้คนอื่นดูแลนะมันก็เขาไม่ค่อยจะดูแลแต่อย่างเงี้ยมันไม่ตายระบบรากเดินอยู่แต่ว่าแค่ เดี๋ยวเราต้องแต่งเลี้ยงกิ่งใหม่นั่นเอง เนี่ยดูทรงอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยผมยังไม่ได้แต่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะแต่ง เข้ามาแต่งวันนี้ไม่ทัน แต่ถ้าแต่งเนี่ยกิ่งนี้ผมตัดออก เดี๋ยวกิ่งนี้นะผมตัดออกเลย ที่มันยิงขึ้นเนี่ยผมหักออกไปเลยทิ้งเลยไม่ดึงนะนี่เราดึงให้เขาไม่ไหว แล้วเดี๋ยวผมจะมาเลี้ยง ชุดพรุ่งนี้ขึ้นไปอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมทำคลิปแต่งให้ วันนี้ไม่ทันแล้วหมดเวลา นี่ฮะ นี่อันนี้คือยังไม่แต่งชุดนี้คือยังไม่ได้แต่งเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาแต่งถึงเรื่องนู้นเลย นี่ฮะดูกิ่งที่ยังไม่ได้แต่งเลย มันจัดทรงยากมากนี่ฮะ เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นแบบ มันไม่เป็นฉัตรอะทุเรียนมันจะไม่เป็นฉัตรนี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้หมดเลย เนี่ยเป็นอย่างนี้หมดเลย ถ้าเป็นอย่างนี้นะผมจะแต่งอันนี้ตัดออกเลยแล้วก็ตัดกิ่งล่างออก แล้วมาเลี้ยงกิ่งนี้ไว้แล้วก็อันนี้เดี๋ยวมันจะส่งไป แล้วอันเนี้ยผมต้องหั่นทิ้ง ไอ้สองกิ่งเนี่ยผมหั่น เดี๋ยวผมต้องหั่นกิ่งนี้ทิ้งนี่ฮะหั่นทิ้งไปเลยแล้วเอาเลี้ยงต้นนี้ไว้ใหม่แล้วก็มาจัดทรงใหม่ แล้วเดี๋ยว อีกสักเดือน2เดือนอาจจะมาดูเข้ามาเก็บอีกสักนิดให้มันได้ทรงของมัน แต่พอแต่งแล้วมันจะออกโกนๆอย่างนั้นหมดเลย จะแลแบบ ก้างๆนะแต่ว่าถ้าเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ย เดี๋ยวใบชุดที่เราแต่งเนี่ยที่ว่าเป็นกิ่งหลักที่เราต้องการเนี่ยมันจะค่อยๆสร้างกิ่งสร้างใบหนาขึ้น แล้วมันจะเป็นกิ่งใหญ่เองตรงนี้นะ เนี่ย อันนี้คือผิดกันเลยไอ้แต่งกับไม่แต่ง เดี๋ยวให้ดู เนี่ยฝั่งที่ยังไม่แต่งมันจะเลนหนาๆหน่อย แต่ว่ามันไม่โป่ง มันไม่โป่งแล้วมันไม่เป็นพุ่ม แล้วมันไม่เป็นกิ่งที่เราต้องการ แต่พอเราแต่งแล้วมันจะโป่งๆหน่อย โป่งๆถึงกับก้างปลาเลย แต่เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้น ถ้าเราบำรุงแล้วเนี่ยฮะ กิ่งพวกนี้มันจะเป็นกิ่งหลักแล้ว เพราะว่าอาหารเขาไม่ได้ถูกแย่ง เขาก็ส่งไปที่กิ่งที่เรามาร์กจุดไว้ให้เขาไป กิ่งพวกนี้เขาก็จะใหญ่ขึ้นไปเองนะ เนี่ย โดยรวมแล้วจะประมาณนี้พอแต่งแล้วฮะ จะแลช่วงนี้จะแลแบบ โกนๆไปเลยนะ แต่ถ้าเราไม่แต่งเลย มันจะไปแข่งยอดกันแล้ว พอถึงจุดหนึ่งแล้วยอดมันจะแห้ง มันจะไม่เป็นทรงต้นแบบฉัตรหรือว่าเจดีย์อย่างที่เราต้องการ มันจะเป็นทรงแบบฝาชี แล้วถ้าการมีลูกแบบฝาชีเนี่ยกิ่งมันจะฉีกง่ายในอนาคตนั่นเองฮะ พอมาจัดทรงให้ อันนี้ส่วนข้างๆเขา ข้างๆเขาแต่งแล้วเขาแต่ง ตอนนี้เขาดูแลตลอดเขาก็เลยได้ทรงได้กิ่งอย่างเงี้ยฮะ เขา2 ปีฝ่ามีออกลูกอะ <laughs> นี่ฮะ อันนี้ก็ส่วนนี้ปลูกพร้อมกัน แต่ผิดกันเลย เห็นไหมฮะผิดกันเลย เดี๋ยวอีกสักระยะเดี๋ยวมาดูนะส่วนนี้จะทัน เดี๋ยวส่วนนี้ผมจะทำให้ทัน เดี๋ยวจะมาแต่งให้ทันแล้วก็เสริมอาหารให้เขา เดี๋ยวจะมาทำให้มันแบบ เป็นทุเรียนแล้ว ตอนนี้มันยังเป็นทุเรียนอยู่ <laughs> นี่ฮะ เอาพูดตามตรงมาเลยนะ ไม่ว่ากันนะน้องริวเจ้าของสวนไม่ว่ากันนะ เพราะตอนนี้มันเป็นทุเรียนจริง เพราะว่าเราแต่งแล้วเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพออีกสักระยะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น นี่ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำคลิปให้ ยังไงก็ ประมาณนี้ ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะ อันนี้เป็นคลิปพามาดูสวนจริงๆ ในพื้นที่จังหวัดตราดเขาสมิงนี่ฮะ ที่ ผมได้ออกหน้างานแต่ง กิ่งให้นี่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวก็อีกสัก 2-3 เดือนผมมาเก็บอัปเดตให้ว่า ไปประมาณไหนแล้ว แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้อย่าลืมกดติดตาม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาทำคลิปแต่งที่เหลือให้ ว่าตัดอะไรยังไงประมาณนั้นนะ มันก็ ใช้เลื่อยใช้อะไรตัดเลยแหละ <laughs> เพราะว่ากิ่งมันใหญ่มาก นี่ฮะ แต่พอแต่งแล้วอย่างเงี้ย พอแต่งแล้วออกมาเป็นทรงของมันละ เนี่ย อันนี้45ผมก็ตัดขึ้นไปเลย เห็นไหม อย่างนี้ก็ตัดออกไปเลย ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ นี่อีกหนึ่งคลิปนะฮะ เป็นคลิปแต่งทุเรียนสวน ที่เขาสมิงฮะ ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ